เบิร์ดแฟนแตงโมค่ะออกมาโพสต์ข้อความชวนลุ้นคุณผู้ชมค่ะชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์สนั่น IG เลยค่ะก่อนที่จะมาเฉลยความจริงตอนท้ายเนี่ยก็แอบอดเป็นห่วงไม่ได้เหมือนกันนะคะเรื่องนี้ค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยแอบมีความหวังลึกๆนะคะว่าเบิร์ดเทคนิคเนี่ยแฟนหนุ่มของแตงโมนิดานักแสดงสาวผู้ล่วงลับนะคะได้มีการกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งเขาก็หวังลึกๆว่าเอ๊ะพี่เบิร์ดเนี่ยเมื่อไหร่จะ move on สักทีค่ะหลังจากที่ตัวเขาเองเนี่ยมีการสูญเสียแฟนสาวนะคะแล้วจู่ๆเนี่ยพี่เบิร์ดนะคะเขาก็ออกมาโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นเด็ดเลยค่ะระบุว่า IG ไม่คุมโทนอยากได้คนมาคุมใจแล้วเขาก็วงเล็บว่าบอกว่าหยอกนะคะทำให้หลายๆคนเอ้ยหรือว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเขาจะ move on หรือเปล่างานนี้ค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เตือนนะคะว่าพี่โพสต์แบบนี้ระวังชาวเน็ตเขาไม่หยอกด้วยนะซึ่งคุณเบิร์ดเนี่ยก็เข้ามาตอบเหมือนกันนะคะว่าเออนั่นน่ะดีแม่งอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากที่โพสต์นั้นถูกแชร์ออกไปค่ะก็มีชาวเน็ตแล้วก็แฟนๆหลายคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาเชียร์นะคะอยากให้พี่เบิร์ดเนี่ย move on เพราะว่าอยากเห็นเจ้าตัวเนี่ยมีความสุขสักทีค่ะแตงโมจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วก็อยากจะให้เก็บความทรงจำดีๆเนี่ยเอาไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าหลายๆคนค่ะคอมเมนต์นะคะบอกว่าพี่เอาจริงๆเนี่ย มีใหม่มันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะชีวิตมันต้องเดินต่อหาใครสักคนที่มาทำให้ยิ้มได้ป้ายินดีด้วยนะบ้างก็บอกว่าเหมือนพี่ปูค่ะพี่ปูเนี่ยเขามีแฟนใหม่นะแต่ว่าตัวเขาเองก็ยังพกรูปแฟนเก่าไปด้วยทุกที่เลยคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาด้วยแบบว่าโมเมนต์ที่อยู่ด้วยกันตลอดนะที่สำคัญเนี่ยแฟนใหม่เขาก็เข้าใจแล้วเขาก็ยอมรับได้เพราะปกติเนี่ยเขาไม่ได้จากเป็นเขาจากตายก็หลายๆคนก็เข้าใจได้นะคะแฟนคลับก็บอกว่าชื่นใจนะที่เรียกได้ว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเหมือนพร้อมที่จะ move on นะคะมีแต่คนพร้อมที่จะยินดีอยากเห็นพี่เนี่ยมีความสุขแล้วก็อยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขด้วยพี่เบิร์ดมีความสุขมากๆนะคะคนบนฟ้าเนี่ยจะได้หมดห่วงสักทีบางคนก็บอกว่าพี่คือมีเธอค่ะไม่ต้องสนใจชาวเน็ตหรอกเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาไม่ใช่เจ้าชีวิตนะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะตัดสินชีวิตคนอื่นด้วยซ้ำคนอยู่เนี่ยก็ต้องเดินหน้าต่อไปเราเชื่อว่าโมเนี่ยคือความทรงจำที่พี่เบิร์ดไม่อยากจะลืมด้วยซ้ำแล้วก็ยากที่จะลืมด้วยรวมถึงบางคนบอกว่ามันไม่มีทางลืมง่ายๆหรอกเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีคนเข้าใจบ้างแหละค่ะชีวิตคนเราเนี่ยใช้ไปเถอะ move on ต่อเลยที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นความทรงจำดีๆแล้วพี่ก็ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดแล้วหลายๆคนก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะพี่เบิร์ดเนี่ยก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าธันวาคือเดือนสุดท้ายของปีแต่เธอคนดีคือคนสุดท้ายของเราแล้วก็มีการแท็กไปที่ IG แตงโมค่ะทำให้หลายๆคนอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะว่าเอ๊ะพี่เบิร์ดเนี่ยเขายังไม่ move on หรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ